สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะก็จะมาแพ็กการ์ดกันค่ะ
โดดาเมีย
มาแพ็กการ์ดนะ
สวัสดีทุกคน
เดี๋ยวขออนุญาตหยิบขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวคุณได้คืนก่อน
ได้เลยค่ะขออนุญาตไปเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วนะคะทุกท่านเปลี่ยนใหม่แล้วเรากลับมาใส่ซองแล้วนะ มา ทุกคน ตอนนี้ในกล่องนี้ไม่มีแล้วนะ ไม่มีการ์ดสักใบ เอ้ยไม่ใช่ มีการ์ดอยู่ในนี้มีแค่ใบหนึ่งนะ การ์ดโลโม่เราแยกแล้วเรามาเอามาใส่แฟ้มนี้นะ เราเปลี่ยนแล้วแฟ้มนี้เป็น แฟ้มการ์ดใส่การ์ดโลโม่อันนี้เป็นการ์ดผู้หญิงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบการ์ดแซนสูเอ้ยอันนี้นะเอ้ยการ์ดอะไรนะ การ์ดอะไรนะทุกคนที่มันเป็นแบบ ไม่ใช่แบบพิงนะ ขอคิดแป๊บนึงนะ
เหมาะสมกับสถานการณ์
ทุกคนเราจำไม่ได้อะเดี๋ยวเราค่อยมาให้ทุกคนดูนะคะ
พวกแกเหมือนกับม้าที่ไหลลงไปสู่ภาชนะ รู้ไหมใคร
แต่ว่าคลิปนี้ก็จะมาแพ็กการ์ดกันก่อนนะ
ถูกต้อง
เล็บเราเป็นยังไงบ้างอะทุกคนเป็นไงบ้าง
แต่ผมหมายถึงต่อสู้
เล็บยาวมาก
สมมติเวลา
แล้วก็ดำด้วย
ที่มีเรื่องต้องต่อย
มาแพ็กการ์ดกัน เราจะแพ็กการ์ดเป็นการ์ด
มีเรื่องทำไมแต่แรก ถามแล้วว่าทำไม
การ์ดโรมอนนะคะ
ก็ไว้จัดการไอ้พวกที่สมควรโดนไง แล้วทำได้นะ
ทุกคนที่เราติดนี้เพราะว่ามันไม่แน่นนะ
ของจริงดีกว่า ถ้างั้นเอาอย่างนี้นะ ถ้าเธอชนะไม่มีศอกลายครับ
ไว้ตรงนี้ ทุกคนขาตั้งกล้องเราขยับได้เฉย การ์ดโลโม่นะ
อ๋อใช้ได้จัดมา
อยากแพ็ค เฮ้ยแพ็คนี้ไหม
อยู่ข้างหลัง
แพ็คแบบเพลงกัก อะไรดี เราจะแพ็คเป็นเพลงกักแล้วกันนะ เพลงกัก เอ๊ะ เอาน้องภูทัชชัยดีกว่านะคะ ก็จะวางการ์ดนี้ค่ะ แล้วก็จะเก็บนะคะ เอาไว้ เว้ยยังอีก เก็บแล้วนะคะ
ไม่ใช่เล่นๆนะหมอเนี่ย ฝึกเทคนิคเพิ่มก็เก่งแล้ว
นี่ค่ะ
แต่ก็ต้องกลับไปเรียนประวัติศาสตร์กันนะ
แพ็กการ์ดค่ะ
คาเมล
ก็จะหยิบซองนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิ
มันเอาไว้
คาเมล
ก็คือแบบ คน ต้องแพ็กการ์ดอะขี้เกียจแพ็กการ์ดมาก
จะรู้ว่าพ่อเธอสงสัยเรา อ๋อเหรอ
สมัยก่อนอยากแพ็กการ์ดแพ็กการ์ดตอนนี้ไม่อยากเลย อุ้ย
ฉันอยาก
เราลืมติด Post-it อีกแล้วอะเดี๋ยวขอหยิบแป๊บนึงอยู่ไหนอะเอ้ยอยู่ไหน Post-it ออกมาหน่อย
เธอพูดถูก
ไหน
เธอพูดถูกแล้ว
ตรงไหนตรงนี้เนี่ย อ่ะ อ่ะ ได้แล้วทุกคนคลิปนี้อาจจะมี EP นะ <laughs> หายากมากเลย Post-it เนี่ย ว้ามีแต่สีชมพูเบื่อสีชมพูแล้วแหละอยากได้สีเขียวบ้าง สีเขียวสีแดงสีแดงสี เบื่อ
เธอเหมือนเขาเป๊ะเลยนะรู้ไหม
กล้องก่อนนิดนึงโอ๊ย
ถ้าเขาแพ้เขาจะหัวเราะ
แล้วปรับกล้องเรียบร้อย
เธอเข้าใจใช่ไหม
แถมสติกเกอร์นี้ก่อนดีกว่า
เธอเคยเจอ ใช่แล้ว
โอเคเป็นไงทุกคนแถมคน แล้วก็จะแถมสติกเกอร์นะคะแล้วก็แถมอีกนะ
สายไปแล้ว
ทุกคนเมื่อกี้เราลืมเปิดคลิป แถมจุบๆไปเลย หลายๆอัน นี้แพ็คจริงนะทุกคน
ถึงได้ห้ามให้ใครรู้ว่าฉันมาที่นี่ทำไมจะช่วยฉันหน่อยได้ไหม
สองอันนะ พอละเดี๋ยวของแถมหมด แล้วก็จะแถมกระดาษด้วยค่ะทุกท่านโอ้เจ็บ
ตัวเองเอาไม่รอดเลย
การ์ดนี้แล้วกันนะ แป๊บนึงทุกคน นี่ค่ะ ใครอยากให้เราแพ็กการ์ดแบบนี้การดูคลิปนี้จะต้องเยอะ 300 คนค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะซองอยู่ไหนอะ ซองอยู่ไหน อุ้ยไปคลิป ไหนเอามานี่เอามานี่ ทุกคนมาแล้วนะคะ มานี่เลยอะ ซอง